มันดังอยู่แม่ ก็ออกไปดิออกจากอันนี้ไป
ไข่ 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 แล้วก็ไข่ ไข่ ไข่ มีแต่ไข่กับไข่ ดูขนาดใบโตแค่ไหน โอ้ ของเขาก็ใหญ่อยู่นะ ไข่แฝด ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ เนี่ย ใบเบ้งๆเลยสวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องเกียรติกุมพีพงศ์ วันนี้เราจะพามาดูอะไร ดูไข่ครับ ไม่ใช่ไข่ผมนะครับ ก็เป็นไข่ไก่นะครับ ทำไมต้องให้ดูไข่ไก่ เห็นแฟนผมก็บอกมันเป็นไข่แฝดนะครับ นี่ ถาดหนึ่งมีสิบห้าใบก็ เจ็ดสิบห้าบาท นี่แพงไหมเพื่อนๆ ผมไม่รู้อ่ะ นี่ผมดึงออกไปใบหนึ่ง หยิบออกไปใบหนึ่ง อ่าเนี่ยนะครับ ที่ผมมาออกมาใบหนึ่งเรามาลองตอกดูเตาะดูดิ ว่าจะเป็นไข่แฝดตามที่ คนขายเขาบอกไหม เออไข่แฝดจริงๆนะเพื่อนๆ เนี่ย ก็ถือว่า สิบห้า สิบห้าใบเจ็ดสิบห้าบาท สิบห้าคูณสองก็สามสิบถ้ามันเป็นไข่แฝดไงนะก็สามสิบ เจ็ดสิบห้าบาท ถ้าเป็นไข่ปกติก็สามสิบใบเนาะนี่ไข่แฝดก็ อืมก็โอเคอยู่นะ เราไปเจียวกัน ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆปริมาณ เจียวไข่ ใส่หอมหอมแดงเรา หอมแดง น้ำปลาหน่อย เจียวไข่ เจียวไงให้อร่อย หอม ใส่ผงนัวหน่อย นี่นะครับเพื่อนๆพอ น้ำมันเรา ร้อนแล้วแล้วก็นี่ลงไปเลย โอ้โห น่ากินมากเลย ก็ไข่แฝดนะมันก็ปริมาณมันก็ได้เยอะอยู่นะพูดถึงนะ ราคาก็ถือว่าโอเคอ่ะ นี่ วิธีเจียวไข่ให้อร่อยต้องเจียวอย่างนี้ กลิ่นหอมมากเลย อ้าวนี่นะครับเพื่อนๆสำเร็จแล้วไข่เจียว ไข่เจียวแฝด ได้ปริมาณเยอะมากเลยอืมน่ากินไหม โอ้โห ดูแย่ไปแย่มาให้ตาไหลเล่น ชักเริ่มหิวแล้ว เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเหมือนเดิม ฝากไลค์แชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้กันบ๊ายบายสวัสดีครับ